วันนี้นะคะมีสามท่าง่ายๆนะคะ เกี่ยวกับการกระชับหน้าท้องมาฝากและเป็นท่าที่ไม่ยากด้วยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่สามารถโฟกัสหรือ balance กับการยกขาขึ้นได้นะคะ มีอยู่สามท่าค่ะ เดี๋ยวเรามาตามกันเลยนะคะ ว่าท่าแรกมีอะไรบ้างและท่าที่สองท่าที่สามจะยากง่ายขนาดไหนค่ะ เริ่มต้นนะคะ คือการนอนหงายลงเลยค่ะ มือประสานท้ายทอยนะคะ ขาตั้งฉากไว้ค่ะ อย่าลืมเกร็งหน้าท้องทุกครั้งนะคะ เวลาเล่นโปรแกรมกระชับหน้าท้องนะคะ แล้วยกตัวขึ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ ให้ศอกติดกับเกือบจะถึงหน้าขานะคะ แต่ถ้าใครยังตัวไม่ถึงนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เท่าที่เราโฟกัสได้นะคะ จับขายืดออกแบบนี้ เกร็งหน้าท้องด้วยนะคะทำสิบสองถึงสิบห้าครั้งนะคะ สามถึงสี่เซตค่ะ ช้าๆ ค่อยๆต้านออกนะคะ แล้วมันต่อกันด้วยท่าที่สองนะคะ กางแขนออกแบบนี้ค่ะ เป็นตัว ที ออกแบบนี้นะคะ ยกขาขึ้นนะคะ เตรียมวาดขาลงนะคะ แบบอังเลยนะคะ แต่ไม่ต้องตึงมากนะคะ เพราะว่าถ้าการที่เราตึงขามากไปแบบนี้นะคะ อย่าตึง เราจะรู้สึกหน้าขาค่ะ คราวนี้กล้ามเนื้อมันก็จะไปอยู่หน้าขาแทนที่จะได้กล้ามท้องนะคะ เพราะฉะนั้นงอไว้ค่ะ ให้ไม่รู้สึกว่าตึงหน้าขานะคะ แล้ววาดลงแบบนี้ค่ะ ไม่แตะพื้นนะคะ ยกขึ้นค่ะ คล้ายๆ leg raise นะคะ แต่ว่ามันจะง่ายกว่า เกร็งหน้าท้องด้วยนะคะ ทำแบบนี้นะคะ สิบสอง ครั้งถึง สิบห้า ครั้งนะคะ สามถึงสี่ เซตค่ะ ค่อยๆขึ้นลงช้าๆนะคะ มาต่อกันด้วยท่าที่สามเลยค่ะ ก็ยังคงนอนอยู่เหมือนเดิมนะคะ นั่นก็คือเหยียดขาตรงไปเลยค่ะ กางแขนออกแบบนี้นะคะ แต่ท่านี้จะเป็นท่าง่ายๆสำหรับคนที่ยกขาคู่ไม่ขึ้นนะคะ ให้ยกทีละข้างก่อนค่ะ และค่อยๆโฟกัสหน้าท้องนะคะ ไม่ต้องยกสูงมากนะคะ เกร็งหน้าท้องด้วย ท่านี้จะได้ทั้งต้นขาหลังแล้วก็หน้าท้องนะคะ มีประโยชน์มากๆค่ะ ทำข้างละสิบครั้งนะคะ สามถึงสี่ เซตค่ะ สลับกัน สลับข้างนะคะเป็นไงกันบ้างคะ สามท่าง่ายๆสำหรับการเล่นหน้าท้องนะคะ สำหรับคนที่การทรงตัวไม่ดียกขาไม่ขึ้นนะคะ บอกเลยค่ะว่าสามท่านี้ confirm ง่ายมากค่ะ